เราทุกคนล้วนมีอาการเจ็บป่วยหนักบ้างเบาบ้าง และมีแนวโน้มที่จะป่วยมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะการใช้ชีวิตของคนในปัจจุบันนี้ต่างมีโอกาสที่ต้องเผชิญกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นอันตราย มลภาวะ สารเคมี รวมถึงการใช้ชีวิตที่รีบเร่ง เน้นอาหารจานด่วน และมีความเครียดสูง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วยและโรคเรื้อรังต่างๆ และด้วยการแพทย์แผนปัจจุบันก็ยังไม่สามารถวินิจฉัยถึงสาเหตุที่แท้จริงของโรคเรื้อรังได้ Bangkok Health Clinic คือทางเลือกใหม่ในการดูแลรักษาและป้องกันโรคเรื้อรังแบบองค์รวม หรือ Holistic Medicine ที่เชื่อมโยงการแพทย์แผนปัจจุบัน Conventional Medicine การแพทย์แบบธรรมชาติบำบัด Natural Medicine และการแพทย์ระดับเซลล์ Functional Medicine เข้าด้วยกัน รวมเป็นศาสตร์การแพทย์ผสมผสาน หรือที่เรียกว่า Integrative Medicine ด้วยศาสตร์การแพทย์ผสมผสานนี้ เราสามารถบอกถึงสาเหตุที่แท้จริงของโรคเรื้อรัง และให้การรักษาที่ต้นเหตุของโรคได้ การรักษาจึงเป็นแบบเฉพาะส่วนบุคคล เพราะแต่ละคนแม้ว่าจะมีอาการและโรคแบบเดียวกัน แต่มีสาเหตุของโรคที่แตกต่างกัน การแพทย์ผสมผสานจึงเป็นศาสตร์การแพทย์แห่งอนาคตที่มองลึกในระดับเซลล์ และให้การรักษาที่ต้นเหตุมากกว่ารักษาตามอาการ Bangkok Health Clinic ทำการรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงลำดวนวงศ์สวัสดิ์ อดีตรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ซึ่งเล็งเห็นถึงทางออกในการรักษาโรคเรื้อรังต่างๆ ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ ด้วยศาสตร์การแพทย์ผสมผสาน คุณหมอเชื่อว่าการมองคนไข้แบบองค์รวมไม่มองแบบแยกส่วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบทางเดินอาหาร การขับสารพิษ เรื่องของภูมิ